ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของสุวรรณสามตามเดิม ในตอนต้นไปจบลง ตอนที่พระราชาพอพระทัยที่บรรดาดาบสหรือว่าดาปสินี ทั้งสองสามีภรรยาไม่แสดงการความโกรธเคือง กลับแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ แล้วก็ยกย่องพระองค์ นี่ที่ที่โบราณท่านบอกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโท คนจะชั่วจะดีก็อยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหา ถ้าพูดดีมันก็เป็นเสน่ห์เป็นที่ถูกใจคน เพื่อให้บรรดาดาบสและปาสินีเห็นว่าพระองค์เต็มพระทัยที่จะปฏิบัติเขาทั้งสอง จากนั้นจึงได้ทรงตรัสว่าท่านทั้งสอง ข้าพเจ้า ขอรับท่านทั้งสองไว้เป็นบิดาและมารดาของข้าพเจ้า อย่าถือว่าข้าพเจ้าเป็นพระราชาเลย ขอให้นึกว่าข้าพเจ้าเป็นสุวรรณสามก็แล้วกัน นี่ความจริงที่เราพูดดีที่อย่างเดียวมันมีประโยชน์ เราจะเห็นว่าคนปัจจุบันเนี่ยที่เขาดีมีความสุข ดีไม่ดีเขาไม่ได้ใช้แรงงานเลยใช้วาทะอย่างเดียว ฉลาดในการพูดฉลาดในการแสดงออกทางวาจานี่เขาร่ำรวยกันเยอะ ที่เขาเรียกว่าคนกลางไม่ต้องใช้ทุน และพวกในหน้าเร่ขายของแจ้งข่าวด้านฝ่ายซื้อแจ้งข่าวแจ้งข่าวฝ่ายขาย สามารถเจรจาให้คนที่จะขายและคนจะซื้อตกลงกันได้ได้เปอร์เซ็นต์ ให้ที่ท่านบอกว่าคนจะชั่วจะดีก็ที่ปากจะได้ยากหิวโหยก็เพราะชิวหา ถ้าพูดจาดีๆมีราคา เรียกว่าของที่เราไม่นึกว่าจะได้มันก็ได้ นี่ขอให้พูดดีที่อย่างเดียวนะครับบรรดาท่านทั้งหลาย ถ้าว่าท่านไม่แน่ใจ ท่านจะไปหาใครก็ตามลองใช้วาจาอ่อนหวานสังเกตไว้ ว่าคนแถวถิ่นแถวถิ่นนี้ถิ่นนี้เนี่ยเขาชอบวาจาประเภทใด ตรงไปตรงมาหรือว่าวาจาปลอบโยน แล้วก็ลองใช้ดูตามนั้นเถอะมันจะมีผล ผลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ไม่ได้หมายความว่าเราจำจะต้องไปรอกันชาติหน้า ที่เรียกกันว่าลัทธิวิมาน ลัทธิวิมานก็คือความสุขใจในชาตินี้นั่นแหละเป็นสำคัญ ถ้าเรากล่าววาจาเช่นใดออกไปเป็นที่ชอบใจของบุคคลผู้รับฟัง เราเองจะได้รับตอบสนองเพื่อความสบายกายสบายใจ เพราะเขาชอบใจเราเขามีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นคบหาสมาคม ยิ่งไปกว่านั้นจะรับการสงเคราะห์ในเคราะห์เป็นอย่างดี นี่วาจาที่นี้จึง เป็นวาจาที่มีสามความสำคัญคนน่ะบางทีพูดตรง ตรงต่อความเป็นจริงแต่ว่าตรงเกินไปก็เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ เป็นนั้นมาคุยกันต่อไปเดี๋ยวไม่ต้องจบกันละ เป็นนั้นว่าท่านดาบสดำดาบาสินีทั้งสองกราบถวายบังคมวิงวอนว่าข้าแต่พระองค์ ผู้ประเสริฐ การงานอย่างอื่นที่พระองค์จะทรงทำแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองไม่มีแล้ว นอกจากว่าข้าพระบาททั้งสองพระองค์ จะหาจะขอความพระกรุณาให้พระองค์ คือขอพระองค์ได้โปรดช่วยถือปลายไม้เท้าของข้าพระบาททั้งสองไปที่ศพของพ่อสุวรรณสาม พอให้ได้ลูบได้คลำก็พอแล้วจากนั้นข้าพระบาททั้งสอง ก็จะทรมานตัวให้ตายไปตามลูกชายของข้าพระพุทธเจ้า วันนั้นมาจบลงตรงนี้ วันนี้ขอต่อไปว่าพระราชา ทรงพระนามว่าปีรยัคราชทรงรับ ก็ทรงรับรองว่าจะพาไป จึงได้ทรงจูงปลายไม้เท้าของดาบสทั้งสอง นำไปที่สุวรรณสามนอนจมกองเลือดอยู่ ให้มาถึงแล้วก็จึงทรงตรัสว่า ท่านพ่อท่านแม่ทั้งสอง บุตรชายคือสุวรรณสามของท่านอยู่ที่นี่ แต่ก็ขอได้โปรดอย่าลืม ว่าสุวรรณสามคนนี้สิ้นลมปราณเสียแล้วสุวรรณสามคนใหม่คือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเป็นสุวรรณสามรับใช้ท่านเป็นลูกของท่านต่อไปได้โปรดอย่าหนักใจเลย ความจริงถ้อยคำของพระราชาก็เป็นที่น่ารักไม่น่าโกรธพูดดีจริงๆฝ่ายท่านดาบสทั้งสองคือทุกุลดาบสผู้เป็นบิดา คลำศีรษะพบแล้วจึงได้ช้อนศีรษะสุวรรณสามมาวางไว้บนตัก สำหรับนางปาริกา ดาดาบสินี ก็ยกสุวรรณสามมาขึ้นวางไว้บนตักเช่นเดียวกันก็น่ากลัวจะต้องยกทั้งตัวนี่หัวไปอยู่กับพ่อหางมาอยู่กับแม่ ท่านทั้งสองก็โศกเศร้ารำพันว่าโอ๋หนอ พ่อสุวรรณสามลูกรักของพ่อและแม่ พ่อหลับเอาจริงๆละลูก พ่อไม่ได้พูดกับพ่อกับแม่ให้ชื่นใจบ้างเลย พ่อเคยเลี้ยงดูพ่อแม่ ต่อแต่นี้ไปใครเล่าจะจัดหาผลไม้ให้เจ้าหามาให้พ่อให้แม่ แล้วหาน้ำเย็นหาน้ำร้อนให้พ่อแม่อาบ เวลาร้อนพ่อก็หาน้ำเย็นมาให้พ่อแม่อาบ เวลาหนาวพ่อก็หาน้ำร้อนหาน้ำอุ่นให้พ่อแม่อาบ นอกจากสุวรรณสามลูกรักของพ่อแล้วพ่อแม่ไม่เห็นใครแล้วที่ช่วยเหลือพ่อและแม่ทั้งสองได้ ขณะที่ท่านทั้งสองนำบทพร่ำเพ้อรำพันอยู่อย่างนั้น บังเอิญ ปาริกา ตาปสินี รูปคลำไปที่อกของลูกชายคือสุวรรณสาม เห็นว่าอาการยังมีอาการอบอุ่นอยู่นางจึงได้คิดว่า พ่อสุวรรณสามลูกของเรา คงจะเพียงสลบไปเท่านั้น ยังคงไม่ถึงกับความตาย อาศัยความดีของท่านที่มีสัจวาจาทรงศีลทรงธรรม ท่านจึงได้ตั้งสัตยาธิฐานว่า พ่อสุวรรณสามนี้ แต่เดิมเกิดมาตั้งแต่อยู่ อยู่ในสัมมาจารีตลอดมา คำว่าสัมมาจารีนี่เขาว่ายังไงประพฤติดีละมั้ง ประพฤติชอบ ทั้งเต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาและบิดามาเกิดเกล้า เรารักพ่อสุวรรณสามยิ่งกว่าชีวิตของเรา ด้วยสัจวาจานี้ขอให้พิษ บาดแผลของสุวรรณสามลูกรักจงหายไป แล้วกล่าวต่อไปว่าอันหนึ่งเดชะบุญกุศล ที่พ่อสุวรรณสาม ได้เลี้ยงบิดามารดา ให้มีความสุขขออนุภาพแห่งบุญนั้นจงบันดาลให้พิษนี้หายไปเถิด นี่เป็นคำอธิษฐาน เมื่อนางปาริกามารดาตั้งสัตยาธิษฐานจบ สุวรรณสามก็พลิกตัวแล้วก็นอนต่อไป นี่แสดงว่าประสาทเริ่มทำงาน เพราะอาศัยคำอธิษฐาน สำหรับท่าน นักปราชญ์ใหม่ๆและท่านผู้เกิดใหม่ๆถ้าอาจจะคิดว่าคำอธิษฐานไม่เป็นประโยชน์นั่นก็เรื่องช่างเถอะฟังกันต่อไปก็แล้วกัน สำหรับท่านทุกุลดาบทเห็นดังนั้นก็ดีใจ จึงคิดว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ จึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานบ้างอย่างเดียวกับที่นางปาริกาอธิษฐาน เมื่อจบคำอธิษฐานของบิดาสุวรรณสามก็พลิกตัวอีกข้างอีกข้างหนึ่ง แล้วก็นอนต่อไป นี่แกเร่งพลิกพลิกนอนนอนนี่พ่อกับแม่ก็แย่เหมือนกัน ส่วนนางเทพธิดา ที่มีนามว่าพระสุนทรี ก็ตั้งสัตยาธิษฐานว่าเราอยู่ณเขาคันธมาศมาเป็นเวลานาน เราไม่รักใครใครมากเท่าสุวรรณสามเลย ด้วยคำสัตย์นี้ขอให้พิษจงหายไปนี่เป็นคำอธิษฐานของมารดา ที่เป็นเทพธิดาคือเป็นแม่ในอดีตชาติ ท่านกล่าวว่าในทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุอัศจรรย์สี่อย่าง ในขณะเดียวกันคือไม่เกิดมาพร้อมๆกันคือหนึ่ง สุวรรณสามหายจากโรคลุกขึ้นได้เหมือนคนดีธรรมดาธรรมดา รายการที่สองตาทั้งสองข้างของดาบสและดาบสินีคือพ่อและแม่ ก็หายเป็นปกติเห็นแจ่มชัดแจ่มใสคือชัดเจนแจ่มใส สามพอดีแสงอรุณขึ้นพอดีแล้วก็สี่คนทั้งสี่คือพระเจ้า พระเจ้าปิรยัคราช ท่านทุกุลบัณฑิต เธอนางปาริกาดาปสินี และก็สุวรรณสามปรากฏอยู่ในอาสม แทนที่จะอยู่ในป่าและชายน้ำมันนั่งก็อยู่ในอาสมพร้อมกันนี่เป็นเหตุอัศจรรย์ เรื่องนี้เป็นอานุภาพของพระอินทร์แน่ ฉะนั้นท่านมารดาและบิดา เมื่อในตาแจ่มใส เห็นลูกชายหายเป็นปกติก็ดีใจ ตรงเข้ากอดจูบลูกด้วยความปลื้มใจและมีด้วยความรัก สำหรับสุวรรณสามบัณฑิตบัณฑิตนี่ก็แปลว่าคนดีนะ ที่นี่กล่าวว่าขอความสุขจงมีแด่ท่านทั้งหลายเถิด บัดนี้ข้าพเจ้าได้หายเป็นปกติแล้ว ขอให้ได้มีการสนทนาสมมาสมโมทนียกถาคือพูดกันแบบสบายๆใจเป็นสุข พูดสนุกสนุกให้เป็นที่รื่นเริงสมโมทนียกถาสมโมทนียะนี่พระบาททำให้ปลื้มใจ ท่านสุวรรณสามมองไปเห็นพระราชา จึงถวายบังคมและกราบทูลว่าข้าแต่มหาราช พระองค์เสด็จมาดีแล้วขอพระองค์จงเสวยผลไม้เท่าที่มีอยู่เช่นมะพร้าว มหาดมะสาง และขอจงเลือกตามพระราชอัธยาศัยเถิด ข้าพระองค์ดีใจมากที่พระองค์เสด็จมาณที่นี้ วาจาดีๆอย่างนี้ก็น่าจะจำกันไว้นะเพราะดี ดีกว่ายุให้รำตำให้รั่ว ยุให้คนน้นแตกกันยุให้นี้ผิดใจกันแย่อย่างน้นบ้างแย่อย่างนี้บ้าง ต่างคนต่างไม่สบายใจคนยุก็ไม่สบายใจคนถูกยุก็ไม่สบายใจ สำหรับพระราชาปิยะปิยะ ปีละยักษราชทอดพระเนตรเห็นความมหัศจรรย์ เช่นนั้นจึงตรัสว่าข้าพเจ้านี่งงเต็มทีไปหมด เมื่องงไปหมดทั้งแปดด้านไม่รู้ว่าเป็นอะไรข้าพเจ้าเห็นพ่อสุวรรณสามสิ้นชีวิตแล้ว แต่ว่าทำไมจึงฟื้นขึ้นมาได้น่าอัศจรรย์จริงๆสำหรับสุวรรณสามบัณฑิตจึงดำริว่าพระราชาสำคัญว่าเราตาย แต่ก็เรายังไม่ตาย เราจะประกาศให้พระราชาทราบว่าเราไม่ตายเพราะอะไร เมื่อเวลาใกล้เหลือเสียสามนาที ว่ากันต่อไป นี่ได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราช บุคคลผู้ใด เลี้ยงบิดาและมารดา โดยชอบให้มีความสุข เทพยดาและมนุษย์ย่อมแก้ไขคุ้มครองบุคคลผู้นั้น นักปราชญ์ทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้นั้นในโลกนี้ เมื่อเขาละโลกนี้ไปแล้วย่อมร่าเริงบันเทิงอยู่บนสวรรค์ นี่หมายความว่าถ้าบุคคลใดก็ตามมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา ตอบสนองท่านด้วยความกตัญญูรู้คุณท่านบอกว่าเทวดารักษา เวลาตายแล้วก็ไปสบายใจอยู่บนสวรรค์เรื่องบนสวรรค์ไม่ยังไม่ต้องคิดกันก่อนก็ได้ คิดเอาปัจจุบันว่าเวลานี้ให้มันดีซะก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเราต้องเราต้องการมีความสุขตลอดกาลแล้วก็ทำเวลานี้ให้มันมีความสุข เอาเหลือเวลาหนึ่งนาทีเศษเขียนพูดมากไม่ได้ต่อไปอีกนิด พระราชาปิยคราชได้สดับคำของสุวรรณสาม ก็ทรงดำริว่าน่าประหลาดใจ อะไรเช่นนี้ คนที่เลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่ ด้วยดีแม้เทวดาก็อุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเยียวยารักษาโรคให้หายได้ พ่อสุวรรณสามนี่เป็นคนน่ารักเหลือเกิน ทรงดำริดังนี้แล้วจึงประคองอัญชลีคือพนมมือ แล้วกล่าวว่าพ่อสุวรรณสามบัณฑิตหมายความสุวรรณสามคนดี พ่อ ข้าพเจ้าหลงงมงายมานานแล้ว ท่านทำให้ข้าพเจ้ามีความสว่างไสวดีขึ้นจริงๆข้าพเจ้าขอยึดท่านเป็นสรณะคำว่าสรณะหมายความว่าเป็นที่พึ่ง ขอท่านจงเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าต่อไปเถิด นี่เหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีเศษต่ออีกนิดหนึ่ง ส่วนสามบัณฑิตกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่มหาราช หากพระองค์จะทรงมีพระประสงค์จะเสด็จสู่สวรรค์ เพื่อเสวยทิพยสมบัติแล้วขอพระองค์ทรงประพฤติธรรม คือทรงธรรมจรรยามีความประพฤติในธรรมดังข้าพระบาทกราบทูลเถิดพระเจ้าข้า อรบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทั้งหลายและลูกหลานที่รัก เวลาที่จะพูดกันของเรื่องสุวรรณสามวันนี้ก็จบเสร็จแล้วขอรับฟังมันต่อไป ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี